ทักทาย FC ตี้ก่ำลังฮับชมช่องแมวฟินแลนด์ Chanel กู้ผู้กู้คนนะเจ้า วันนี้แมวก็จะมาเอาหลักสิบหลักหน่วยล่างนะเจ้า สองตั๋วนี้มาได้ตึงหลักสิบหลักหน่วยนะเจ้า เดินมาแล้วหลายงวดคือกั๋น ก็เฮาจะมาตวยงวดนี้ต่อนะเจ้า ว่าสูตรนี้จะเดินต่อหรือว่าจะหยุดนะเจ้า ก่อนจะผ่อคลิปนะเจ้า บ่ดีลืมกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งก๋างแจ้งเตือนหื้อแมวตวยนะเจ้า ส่วนหลายๆ ท่านตี้บอกว่า อะหยังแมวบ่อู้ภาษาไทยนะเจ้า แมวอู้ภาษาไทยบ่คล่องนะเจ้า ก็ขอโต้ษขออภัยตวยเนาะ ก้อยๆ เฮียนภาษาเหนือไปตวยกั๋นนะเจ้า ถ้าอู้ภาษาไทยอู้เข้าอู้เข้า เดี๋ยวแมวก็จะปะแล็ดไปหาภาษาเหนืออยู่ดีนะเจ้า เพราะฉะนั้นเฮาอยู่ตี้เฮาถนัดเนาะ เอาเต้าตี้แมวถนัดนะเจ้า ก็ขอบคุณนะเจ้าตี้ติดต๋ามแมวเนาะ คลิปในวิดีโอนี้ทำมาเพื่อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเต้าอั้นนะเจ้า บ่ได้สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะเจ้า เดี๋ยวเฮามาผ่อกั๋นเลยนะเจ้าว่าเฮาจะใจ๊หลักใดในก๋านคำนวณนะเจ้า เฮาจะใจ๊หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะเจ้า ขยับกล้องหื้อใก้หน่อย หลักหมื่นหนึ่งครั้ง หลักร้อยหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งตี้สอง สามครั้ง หลักร้อยครั้งตี้สามหนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งตี้สามหนึ่งครั้ง บวกแปดคงที่ 4 บวก 3 เป๋น 7 7 บวก 0 เป๋น 7 7 บวก 3 ก็เป๋น 10 10 บวก 3 เป๋น 13 13 บวก 3 เป๋น 16 16 บวก 8 ก็เป๋น 24 24 บวก 5 เป๋น 29 29 บวก 8 ก็เป๋น 37 ได้เลข 7 เฮาเดินหน้าไปหนึ่งเป๋น 8 ต่อมาออก 79 เลข 7 เข้ามา <coughs> ต่อมาเฮาก็จะใจ๊หลักหมื่น หลักหมื่นหนึ่งครั้ง หลักร้อยหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งตี้สองสามครั้ง หลักร้อยครั้งตี้สามหนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งตี้สามหนึ่งครั้ง บวกแปดคงที่ 5 บวก 6 ก็เป๋น 11 11 บวก 9 ก็เป๋น 20 20 บวก 9 เป๋น 29 29 บวก 9 ก็เป๋น 38 38 บวก 9 ก็เป๋น 47 47 บวก 3 ก็เป๋น 50 50 บวก 8 เป๋น 58 58 บวก 8 ก็เป๋น 66 ก็ได้เลข 6 เดินหน้าไปหนึ่งเป๋น 7 ต่อมาออก 78 เลข 7 เข้ามา ต่อมาเฮาก็จะใจ๊หลักหมื่นหนึ่งครั้ง หลักร้อยหนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้หนึ่ง ร้อยครั้งตี้สอง สามครั้ง ร้อยครั้งตี้สามหนึ่งครั้ง 10 ครั้งตี้สามหนึ่งครั้ง บวก 8 คงที่ 9 บวก 6 ก็เป๋น 15 15 บวก 5 เป๋น 20 20 บวก 5 เป๋น 25 25 บวก 5 ก็เป๋น 30 30 บวก 5 ก็เป๋น 35 35 บวก 7 ก็เป๋น 42 42 บวก 9 ก็เป๋น 51 51 บวก 8 ก็เป๋น 59 ได้เลข 9 9 เฮาเดินหน้าไปหนึ่งก็เป๋น 0 ต่อมาออก 90 เลข 9 ก็เข้า เลข 0 ก็เข้า ต่อมาเฮาก็จะใจ๊หลักหมื่นหนึ่งครั้ง หลักร้อยหนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้สองสามครั้ง ร้อยครั้งตี้สามหนึ่งครั้ง 10 ครั้งตี้สามหนึ่งครั้ง 8 คงที่ 0 บวก 4 เป๋น 4 4 บวก 1 เป๋น 5 5 บวก 8 ก็เป๋น 13 13 บวก 8 ก็เป๋น 21 21 บวก 8 ก็เป๋น 29 29 บวก 5 ก็เป๋น 34 34 บวก 5 เป๋น 39 39 บวก 8 ก็เป๋น 47 ได้เลข 7 เดินหน้าไปหนึ่งเป๋น 8 ต่อมาออก 79 เลข 7 เข้ามา ต่อมาเฮาก็จะใจ๊หลักหมื่นหนึ่งครั้ง หลักร้อยหนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้สองสามครั้ง ร้อยครั้งตี้สามหนึ่งครั้ง 10 ครั้งตี้สามหนึ่งครั้ง 8 คงที่ 4 บวก 5 เป๋น 9 9 บวก 7 ก็เป๋น 16 16 บวก 7 ก็เป๋น 23 23 บวก 7 ก็เป๋น 30 30 บวก 7 เป๋น 37 37 บวก 1 เป๋น 38 38 บวก 5 ก็เป๋น 43 43 บวก 8 ก็เป๋น 51 ได้เลข 1 เดินหน้าไปหนึ่งก็เป๋น 2 ต่อมาออก 17 เลข 1 เข้ามา ต่อมาเฮาก็จะใจ๊หลักหมื่นหนึ่งครั้ง หลักร้อยหนึ่งครั้ง ร้อยหน้าครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้ง ร้อยหน้าครั้งตี้สองสามครั้ง ร้อยหน้าครั้งตี้สามหนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งตี้สามหนึ่งครั้ง บวก 8 คงที่ 8 บวก 1 เป๋น 9 9 บวก 1 เป๋น 10 10 บวก 7 เป๋น 17 17 บวก 7 ก็เป๋น 24 24 บวก 7 ก็เป๋น 31 31 บวก 8 เป๋น 39 39 บวก 3 ก็เป๋น 42 42 บวก 8 ก็เป๋น 50 ก็ได้เลข 0 เดินหน้าไปหนึ่ง ก็ได้ 1 ต่อมาออก 60 เลข 0 เข้ามา 0 บวก 6 เป๋น 6 6 บวก 8 เป๋น 14 14 บวก 7 ก็เป๋น 21 21 บวก 7 เป๋น 28 28 บวก 7 ก็เป๋น 35 35 บวก 1 เป๋น 36 36 บวก 3 เป๋น 39 39 บวก 8 ก็เป๋น 47 ตั๋วแรกเฮาได้เลข 7 เดินหน้าไปหนึ่งเป๋น 8 ต่อมาออก 42 งวดนี้ผิดนะเจ้า 3 บวก 5 ก็เป๋น 8 8 บวก 1 เป๋น 9 9 บวก 3 ก็เป๋น 12 12 บวก 3 เป๋น 15 15 บวก 3 เป๋น 18 18 บวก 4 เป๋น 22 22 บวก 2 เป๋น 24 24 บวก 8 ก็เป๋น 32 เฮาได้เลข 2 เดินหน้าไปหนึ่งเป๋น 3 ต่อมาออก 31 จะใจ๊หลักหมื่นหนึ่งครั้ง หลักร้อยหนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้สองสามครั้ง ร้อยครั้งตี้สามหนึ่งครั้ง 10 ครั้งตี้สามหนึ่งครั้ง แปดคงที่ 1 บวก 5 เป๋น 6 6 บวก 4 ก็เป๋น 10 10 บวก 0 เป๋น 10 10 บวก 4 เป๋น 14 14 บวก 4 เป๋น 18 18 บวก 8 ก็เป๋น 26 ก็ได้เลข 6 6 เฮามาเดินหน้าไปหนึ่งเก้าก็เป๋น 7 เฮามารอผลกั๋นนะเจ้า ว่างวดของวันตี้ 1 เดือน 7 นะเจ้า จะมีเลข 6 กับเลข 7 มาหื้อเฮาได้ผ่อได้หันกั๋นอยู่ก่อนะเจ้า เลขก็มีเข้ามีหลุดนะเจ้า ก่อนจะใจ๊ไปเซาะหาซื้อสลากกิ๋นแบ่งรัฐบาลก็จงใจ๊วิจารณญาณในก๋านฮับชมนะเจ้า ถ้าท่านใดตี้ชอบคลิปแมวก็จ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งก๋านแจ้งเตือนตวยนะเจ้า เวลาแมวลงคลิปไปเปื้อนๆ เฮาจะได้หันกั๋นนะเจ้า ขอบคุณเจ้า